โอ้โห ได้อยู่แล้วครับ
เจอกันอีกแล้วนะครับกบบ้านสวนนะครับ วันนี้ผมพาลงมาเที่ยวทะเลนะครับ เป็นบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวผมจะวางอวนนะครับ ว่าจะมีปลากระบอกหรือเปล่าครับ ไปครับ ผมว่าแล้วเดี๋ยวผมเอาอวนไปวางก่อนนะครับ ไปครับตามไปชมครับ ลงไปวางอวนกันครับ ไปไปเลย
ก็มากันหลายคนนะครับ นี่ก็เริ่มกันเตรียมมีอุปกรณ์ มีทุกอย่างนะครับ มีทั้ง สวิงเผื่อเจอปู แหลงแทงกุ้ง อันนี้พี่ทำแล้วครับ
ทำไปแหลมนี่
ทำแหลงแทงกุ้งใช่ไหมครับ
ทำด้ามมันเนี่ย
รอ หาสวยอยู่นะครับ แม่พี่แต่งตัวหล่ออยู่คนเดียวครับ บอสไปแล้วนะครับ กำลังมัดเชือกอยู่นะครับ ที่ปลายเสา แล้วจะดึงตรงไปด้านหน้านู่นนะครับ ไกลพอสมควรนะครับ อืม ไปไกลแล้วนะครับ นู่น คงเสร็จแล้วนะครับ กลับมาแล้วครับกำลังเดินกลับนะครับ ไกลอยู่สมควรนะครับ ก็เดินมากลับมาก็ดูอวนไปเรื่อยนะครับ เมื่อกี้เห็นเหมือนมีปลาติด แต่เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีว่า จะมีอะไรได้บ้าง อ่า มีตัว
อาจจะส่งกุ้งแทงกุ้งแทงปลาด้วยนะครับนี่ครับได้มาแล้วครับ
นี่ปลาอะไรครับ
วาง วางปุ๊บเดินขึ้นมาลองดูดูได้มาตวงครับปลาพิกุลครับ
โอ้ยเฟี้ยวเลย ย่างนี่ <laughs> มีทั้งย่าง
พระอาทิตย์ตกดินครับสวยๆครับนี่ครับ ทะเล
อ๋อ เฮ้ยได้กี่ตัวเนี่ย อ๋อเว้ยก็ตักเลย
ปลดปลานะครับเดินไปมีแหลมไปด้วยไปดีไปเดินไปก็ไปดีเห็นปูแทงเลยนะครับนี่ครับ
ปูดำเนาะโอ้ย
ปูดำนะครับ
ดู
นี่ครับ
อืม
ดำใหญ่ด้วย
ว่าจะไปดูปลาที่อวนนะครับพอดีเห็นปูก็แทงมาก่อนเลยนะครับนี่ครับ
อืม
ชมปูไปก่อนครับ
โอเคครับ
นะครับเดี๋ยวไปดูปลดปลาครับ มา
ได้ไหมครับ
โดนแล้วนะครับปลาแป้นครับบ้านผมเรียกปลาแป้นนะครับนี่ครับปลาแป้นครับ แป้นครับปลาแป้น วันนี้พาเที่ยวทะเลนะครับ นี่ครับ ได้เวลาน้ำแห้งนะครับ ปลาแป้นครับปลาแป้น ครับ เจอปลากระบอกเลยครับ ปลากระบอกไปไหนหมด
มีปลาอะไรอ่ะ
อันนี้ปลาพิกุลนะครับ ตัวจะไม่ค่อยโตนะครับเพราะว่าเป็นอวนตาสี่เซนนะครับ พอหาอยู่หากินนะครับหากับข้าวครับ
อืมเต็มเลยครับ
ตุ๋ยบ้างไหนแล้ว
ไม่รู้เลย อันนี้ปลาอะไรครับเนี่ย
นี่ครับ
ไหนโชว์หน่อยครับ
ปลาปลาหางกิ่วครับ
ปลาหางเกลียว
เดี๋ยวดูดูปลาบอกนี่ก็ไม่ใช่ปลาบอก ปลาบอกคนนี้ก็ได้มีปลาบอก
ก็ไล่ดูกันไปเรื่อยนะครับ อาจจะมีปลาใหญ่นะครับ ลุ้นกัน มาหากินแบบ กบบ้านสวนนะครับ นี่ก็จะเป็นอวนต่อ หมดหัวหนึ่ง โอ้ย โอ้
ลงครับลงครับ
โดนครับ
ปลาครับปลาหางกิ่วครับ
หืม
เป็นฝูงเลยครับปลาหางกิ่วครับ
ดูหน้าตานะครับ
หางกิ่วนะครับนี่ครับ คล้ายๆกับปลาพิกุลนะครับ บ้านผมเรียกปลาหางกิ่วนะครับ
นี่เราก็ออกจาก
นี่ครับนี่ครับ
ชายฝั่งมาเยอะพอสมควรนะครับเนี่ย
โอ้เป็นฝูงนะครับ
โอ
นี่ครับ
้ เบิกบานเลยโห
แพ้เลยครับ
หมายหมายนี้หมานะครับ ต้องรอจังหวะน้ำแห้ง ด้วยนะครับ
น้ำเริ่มแห้งนะครับน้ำลงครับน้ำทะเลเริ่มลงนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักน้ำจะแห้งนะครับตรงที่ผมยืนปลดปลานี่จะเป็นพื้นดินเลยนะครับไม่มีน้ำนะครับ
โอ้ยได้เมนูแล้วนี่
เด็กเจ็บ หากิ่วเว้ย เราบอกไปนะหมดวะ เราบอกนะวะ
จะหมดแล้วนะครับ เหลือเท่านี้เองครับ สุดทุ่นแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ต้องเริ่ม ขยับไปเรื่อยๆนะครับ
น้ำใสเกี้ย
อืมน้ำใสเนาะ เดี๋ยวขากลับส่งกุ้งส่งปูดีฝ่า ติดบานเลยครับ
ฝูงหางกิ่ววะ
โอ้โห มาติดตอนจบนะครับ ฝูงหางกิ่วครับ ดูนะครับ ไปไม่หมดแล้วครับ อือหือ
แม่ เข้าเว้ย
แหลมไหม
กดกดแป๊ะแป๊ะแป๊ะ
แหลมไหม
เออเฉียบจัดเลย ไอ้ใบฮานี่เฮ้ยใบนี่เฉียบแล้วนะอันเลย
กะว่ากะว่าทิม กะว่าทิม
ตอนนี้น้ำก็ แห้งแล้วนะครับ กำลังจะเดินไป กูอวนลอยสองกันนะครับ รอบแรกก็ได้ไปพอสมควรนะครับ คนก็เริ่มมา ส่งกุ้งส่งปูกันแล้วนะครับเต็มไปหมดเลย ไปครับติดตามกันนะครับ มีตัวไหมครับ ไหนป้ายไหน อ๋อ
ไม่เอาตัวนี้ไข่นอกกระดอง
เราไม่ไข่อ่ะ เอาปล่อยไป
ไข่นะครับ
อืมปล่อยไปเลย
ตัวมันว่าปลาบอก
ปลาแล้วครับเนี่ย
ปลาบอก นี่หัว ปลาบอก ปลากระบอกครับปลาบอก
โดนแล้วหนึ่งตัวครับ
ปลาบอกครับนี่
ตัวแรกครับ ไกลนะครับใกล้ถึงกล่องโฟมแล้วจะหมดแล้วนะครับ
ปลาบอกครับปลากระบอกครับ
ปลากระบอกอีกหนึ่งตัวนะครับ โอ้ หมายสองโดนปลากระบอกนะครับ นี่ ไปละ
ปลากระบอกลูกอีเมาะ
อ๋อ
ปลากระบอกลูกอีเมาะครับ
อืม หมดนะครับ โดนรอยสองโดนปลากระบอกสองตัว เดี๋ยวขากลับก็จะหาส่งปูส่งกุ้ง ไปเรื่อยนะครับ ยังไงติดตามกันต่อนะครับ
ตาดครับนี่ครับโอ้โห ตัวนี้ครับ แม่มันครับไซส์ใหญ่นะครับโอ้โหอันนี้ลูกมันครับกำลังเกิดบานแล้วครับลูกหอยนี่ครับ หอยขาวครับโอ้โหกำลังเกิดบานเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยว
ตัวใหญ่นะ
ไหลอยู่ วันนี้คนเนี้ย เดี๋ยวคล้องเลยอ่ะ เอาบอลแล้วกันนะ ก่อนย่างปลาแบบคลาสสิก ดูดูเนื้อ
อืม
ถ้วยแดงไว้หน่อยวะ เดี๋ยวได้นะปลาน้ำเค็มเนาะเนาะตัวนะ
โอ้ตัวปากบอคุณนะคุณเคย
โอ้ยเจ๊ คำจบเลยงี้
ตอนนี้น้ำแห้ง มากเลยนะครับ ดูเลยครับ พอ ต้องเก็บอวนก่อนก่อนนะครับ
ตอนนี้ผมก็เริ่มสาวอ้วนเก็บแล้วนะครับ นี่ครับเก็บไปเรื่อยๆสาวเก็บไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับปูดำครับลูกปูดำ
น้ำแห้งเนาะ
น้ำก็เริ่มแห้งเยอะแล้วนะครับแห้งน้ำยังแห้งเรื่อยๆนะครับ
อวนติดพื้นหมดแล้ว
อวน อวนอวนผมอยู่บนบกแล้วนะครับ
ปลาอะไรเนี่ย
มาพอ
ปลดเลยยันกบ แล้วก็บอก ก็พอหาได้เนาะวันนี้เนาะ
พอได้นะครับวันนี้พอได้กับข้าวนะครับ ปลาทั้งปูทั้งหอยนะครับ ปลากระบอกครับปลากระบอก น้ำเริ่มแห้งหายแล้วเนี่ย มันลำบากเก็บลำบากเก็บ
อ่าปลากระบอกอีกแล้ว
พอมีตัวนะครับน้ำแห้ง ปลากระบอกครับ ลูกปูม้าครับลูกปูม้า ลูกมานะครับ ลูกปูม้าครับ
นี่ปลาอะไร
ปลาดอกหมากครับปลาดอกหมาก
นี่ไง
ปลาขี้กั้ง น้ำแห้งเก็บช้า ที่แรกว่าจะเอาอ่างมาแล้วนะ ถ่ายตัวเล็ก อดยาก นี่ เงี้ยเยอะ
อืมหนึ่งตัวนะครับ
ปลากระบอกครับปลากระบอกครับ นี่ไซส์สวยครับ
โอ้ยหอยขาวตัวใหญ่ด้วย ดู เฮ้ยมีตัวหนึ่ง
ปลาตือครับปลาตือ
อันนี้ก็มาหากินอาหารก็ปลาก็ประมาณไซส์นี้นะครับ ไม่ใหญ่มากแล้วแต่ดวงครับ
ครับ วางอวนชายหาดครับ
หอยอะไร
หอยนะครับหอยสวน
หอยเสฉวน
พันทางไหนวะเนี่ย
อ้าวหลุดไปแล้ว นี่โชว์หน่อยครับ ดูโหย ได้อยู่แล้วครับ บิดหน่อยเปล่า ขามีหอย ก็ โอ้โห ได้หอยหนึ่งตัวนะครับ เก็บหอยไปเลยครับเจอครับ ตอนนี้ ก็กำลังเก็บอวนครับ รู้สึกว่าน้ำแห้งแล้วเดี๋ยวก็จะสรุปให้ดูกันอีกทีนะครับว่าได้ ปลามากน้อยเท่าไหร่ นี่นะครับ บอก นี่เลย ปูแป้น นะครับ หากินชายฝั่งก็อย่างนี้แหละครับ ได้บ้างไม่ได้บ้าง ก็ เก็บอวนมาหมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะไปที่ ชายฝั่งกันแล้วไปสรุปกันนะครับ ไปครับ นี่ครับ ก็ได้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวยังไงไปเจอกันคลิปหน้าครับ
ได้กลางอ่ะอ๋อเจอโดนกลาง
โดนกลาง
ทำได้ฮะ
ตัว
นี่กลางโอเค เดี๋ยวโดนกลาง ไว้เจอกันใหม่ครับ